เย้วู้กลับมาต่อกันอีกแล้วครับผมกับ Find the Marker ใน part ที่พิเศษสุดๆไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะครับผมจาก part ที่แล้วครับผมได้ทำการถามคำถามคุณผู้ชมไปว่ามี marker ด้ามไหนบ้างอยากให้ผมสอนหรือมีเทคนิคอะไรอยากให้ผมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะมาตอบคอมเมนต์คุณผู้ชมครับโดยการสุ่มคำถามคุณผู้ชมขึ้นมานะครับโอเคคำถามแรกครับผมพี่ๆสอนหาปากกา Noob Marker หน่อยจากคนบ้าก็น่ารักเป็นนะเอาว่าคนบ้าก็น่ารักเป็นนะครับคุณผู้ชมฮะ Noob Marker แหละครับผมจัดไปครับ Noob Marker นะครับผมจะอยู่ด้านในบ้านตรงนี้เลยครับบริเวณโซนแคนดี้แลนด์นะครับทุกคนครับจะมีบ้านหลังเดียวที่ว่ามี2ชั้นนะครับก็ให้เราเข้าไปด้านในครับจากนั้นขึ้นไปที่ชั้น2นะครับผมตรงมาที่ไมโครเวฟครับทุกคนฮะตรงนี้เนี่ยกดที่ไมโครเวฟครับจากนั้นเขาจะให้เราใส่รหัสนะครับผมรหัสตรงนี้หามาจากไหนครับผมก็คือว่าให้ทุกคนเข้าไปที่โปรไฟล์ของตัวเองครับและจะมีแท็ก ID อยู่ด้านบนนำแท็ก ID ที่อยู่ด้านบนตรงนั้นแหละครับมาใส่รหัสตรงนี้นั่นเองนะครับพอเราใส่เสร็จถ้าใส่ถูกนะคุณผู้ชมนะประตูตรงนี้มันก็จะเปิดนะครับแล้วเราก็จะเจอ Noob Marker โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็แล้วกันนะให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์เกม Roblox นะครับผมจากนั้นทำการล็อกอิน ID ของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับผมให้กดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับจากนั้นกดที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับผมคลิกเข้าไป1ครั้งรอโหลดสักครู่หนึ่งครับ ทีนี้เราก็จะเห็นเลขที่อยู่ด้านบนตรงนี้คุณผู้ชมครับนี่แหละครับให้เรานำเลขตรงนี้เนี่ยไปใส่ในตู้ไมโครเวฟเมื่อสักครู่นี้นะครับผมของใครของมันนะคุณผู้ชมย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าของใครของมันนะครับคุณผู้ชมไม่สามารถนำเลขของผมไปใส่แล้วจะได้ marker ไม่ได้นะทุกคนต้องใส่เลข ID ของตัวเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูก็แล้วกันนะ 1775520025 โอเคครับผมถ้าเราใส่ครบแล้วนะครับทุกคนครับตรวจสอบดูอีกหนึ่งครั้งครับว่าเราพิมพ์ถูกหรือเปล่าครับหากพิมพ์ถูกต้องตามกันแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ทำการกด go ได้เลยนะครับผมนี่มันก็จะขึ้น success มาแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับจากนั้นให้เราเดินมาตรงนี้นี่เห็นไหมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตรงนี้มันปิดอยู่นะครับผมถ้าเราพิมพ์ถูกนะครับมันขึ้น success เนี่ยประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะครับแล้วเราก็จะเจอเจ้า Noob Marker นั่นเองนะครับผมคอมเมนต์ถัดมาพี่สอนหาปากกาที่มันละลายหน่อยจากนานาพันธ์ Channel นะครับปากกาที่มันละลายหน่อยแล้วเดี๋ยวนะขอดูก่อนครับด้ามไหนนะ นี่ใช่ไหม Liquid Marker นะครับโอเคก็ให้มาที่ทะเลทรายนะครับจากนั้นให้สังเกตที่พีระมิดด้านนี้นะครับผมด้านขวานะครับจะมีบ่อน้ำสีม่วงตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับถ้าเรากระโดดมาตรงนี้เนี่ยฮะเราก็จะได้เจ้า Liquid Marker หรือว่าปากกาที่มันละลายนั่นเองนะครับผมโอเคครับคอมเมนต์ถัดมาพี่สอนเอา Brown Marker หน่อยครับจากสุขสเมนะครับ Brown Marker เหรอครับได้เลยจัดไปครับผม Brown Marker นะครับทุกคนให้ทุกคนไปที่ภูเขานะครับทุกคนยังจำภูเขาหลังโรงเรียนได้อยู่ใช่ไหม ตรงไหนวะเนี่ยผมก็ลืมเหมือนกันตรงนี้นี่เองนะครับอ่านชื่อใครผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับผมถ้าเรามาที่ภูเขาตรงนี้จากนั้นก็ให้เรากระโดดขึ้นไปด้านบนตรงนี้เลยครับทุกคนตรงไปเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยกระโดดขึ้นไปตรงนี้นะให้เปิด shift lock มันจะกระโดดง่ายแล้ว warp มาตรงไหน แกคือใครแกไม่ใช่ bound marker เดี๋ยวกลับไปก่อนผิดที่ครับผมตรงนี้ระวังโดนไข่ด้วยนะใครยังไม่ได้เก็บในไข่ก็อย่าลืมมาเก็บด้วยนะครับนี่เปิด shift lock และกระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับผมโอเคตรงมาตรงนี้นี่เราก็จะเจอ bound marker นะครับโอเคครับคอมเมนต์ต่อไปปากกา 90 มันต้องทำยังไงอะพี่คะจากศิยพัฒน์พรหมหมอเต่านะครับน้องน่าจะหมายถึงปากกา marker 90 ดีกรีนะครับคุณผู้ชมฮะด้ามนี้ใช่ไหมสำหรับวิธีการเก็บเจ้า 90 ดีกรี marker ก็ไม่ยากเลยนะครับผมตามผมมาได้เลยนะครับให้เราไปบริเวณข้างๆโซนแคนดี้แลนด์ครับฝั่งขวาตรงนี้นะครับผม โอเคพอเรามาตรงนี้แล้วนะครับมันมีวิธีการเก็บอยู่ 2 วิธีครับ 1 เราต้องจำ map ครับ 2 คือการใช้ Click to Move นะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการเก็บแบบ Click to Move ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามือถือก็จะเก็บง่ายกว่า PC อีกนะโอเคให้เราสังเกต marker ด้ามสีดำตรงนี้นะครับผมมายืนอยู่ตรงนี้นะครับให้มันเท่า marker ด้ามสีดำเนี่ยจากนั้นนะครับทุกคนครับให้ทำการกด setting นะครับผมหรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะฮะโอเคแล้วก็มาที่ setting นะครับแล้วก็ movement mode ตรงนี้นะครับให้ปรับเป็น click to move แบบนี้นะครับผมจากนั้นทุกคนให้เราทำการใช้ click to move เลยนะครับผมนี่คลิกไปบริเวณตรงกับ marker ด้ามสีดำนะเห็นปะนะครับเส้นมันจะเป็นเส้นตรงเลยครับเยื้องกันนิดเดียวครับผมเดินไปเราจะไม่ตกเดี๋ยวผมเดินให้ดูนะนี่เห็นปะจะไม่ตกนะครับผมนะแต่ผมจะใช้ click to move นะเพื่อเป็นการป้องกันการตกเอาไว้เพื่อเราเดินพลาดไงนะครับสำหรับใครที่ใช้ click to move แล้วไม่ติดนะครับผมกดคลิกซ้ายแล้วไม่ติดเนี่ยเดี๋ยวผมคลิกซ้ายให้ดูเนี่ยเห็นปะ ทุกคนได้ยินเสียงเมาส์ผมใช่ไหมครับคือผมกดแล้วแต่ไม่ติดวิธีการแก้ก็คือให้เราคลิกขวานะครับแล้วขยับหน้าจอนิดนึงแล้วก็ปล่อยแล้วก็เป็นการกดคลิกซ้ายแบบเร็วนะฮะโอเคเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะคลิกขวาเลื่อนหน้าจอนิดนึงคลิกขวาเลื่อนหน้าจอปล่อยคลิกซ้ายมันต้องทำเร็วๆนะทุกคนเดี๋ยวนะอ่ะแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมต้องขยับเร็วๆนะครับผม เนี่ยเห็นป่ะ อันนี้น่าจะเดินมาสุดแล้วนะครับเดินตรงไปก็จะเป็นเสานี่แบบนี้นะครับ จะใช้ปุ่ม W ช่วยด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะโอเคพอเราขึ้นมาบนเสาได้แล้วเราก็ใช้ Click to Move เหมือนเดิมนะครับ ตรงมาเลยนะครับผม หรือว่าจะกดไปที่ marker เลยก็ได้นะครับนี่ได้แล้วนะครับผมแค่นี้เราก็จะได้เจ้า 90 ดีกรี marker มาครอบครองแล้วนะครับสำหรับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือวิธีการจำ map นะครับผมไม่ใช้ Click to Move นะครับก็ดูตามผมแล้วก็เดินตามมาก็ได้เหมือนกันนะครับแต่แนะนำนะให้ใช้ Click to Move จะง่ายกว่านะครับ คอมเมนต์ถัดมาอยากให้พี่หาปากกา Castle Marker ครับจาก diamond จัดไปครับผมบอกเลยว่า Castle Marker นี้เป็น marker ที่น่ารักที่สุดแล้วนะครับผมชอบมากครับคุณผู้ชมฮะนี่เจ้าปากกาน้องเสือนะครับผมนะวิธีการเก็บเจ้า Castle Marker ก็ไม่ยากเลยนะครับผมให้ทุกคนกดที่กล่องข้อความตรงนี้นะครับผมจากนั้นพิมพ์ /e ครับ /e เว้นวรรคครับ laugh ครับ laguh แบบนี้นะครับผมจากนั้นกด enter ครับ นี่เราก็จะ warp มาโผล่อีกที่หนึ่งนะครับผมที่ตรงนี้ก็จะมีเจ้า Castle Marker ซ่อนอยู่เป็นไงน่ารักไหมผมชอบอะดามเนี้ยคอมเมนต์ถัดมาครับผมพี่ช่วยสอนหา glitch marker หน่อยจากเดเวน ก่อนอื่นเลยครับผมให้เราไปที่ภูเขาหลังโรงเรียนกันก่อนนะครับสำหรับเจ้า glitch marker เนี่ยความจริงแล้ว obby มันไม่ยากนะครับผมแต่ว่าเส้นทางการไปเก็บมันเนี่ยอันนี้ยากจริงคุณผู้ชมเพราะว่าจังหวะเราต้องแม่นนะครับตรงนี้ก็เปิด shift lock แล้วก็กระโดดขึ้นไปได้เลยนะครับ โดด หนักตูดอีกแล้วแม่ช่วงนี้ฟลามิงโก้อ้วนโอเค พอเรามาตรงนี้เราจะเจอบล็อกล่องหนนะครับทุกคนนะครับให้เราเปิด shift lock นะครับผมจากนั้นก็กระโดดแล้วเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาโอเคหวังว่าคงไม่มีใครตายอีกนะครับทีนี้พอเราเดินมาสุดบล็อกตรงนี้นะครับทุกคนครับข้างล่างเนี่ยมันจะมีบล็อกล่องหนอีกหนึ่งอันซึ่งเป็นประตู warp นี่คุณผู้ชมเห็นที่เมาส์ผมชี้ใช่ไหมเราต้องตกลงไปให้ไปลงตรงนี้นะครับผมเราถึงจะไปเก็บเจ้า glitch marker ได้ทุกคนแต่ถ้าเราตกลงไปแล้วไม่ตรงตรงนี้เนี่ย ตาย วิธีการก็คือให้ซูมหน้าจอเข้าไปใกล้ๆแบบนี้ครับจากนั้นก็โดดลงมาได้เลยคุณผู้ชมดู นี่พอเราลงมาตรงบล็อกปุ๊บก็จะ warp ไปอีกที่หนึ่งฮะตรงนี้เนี่ยคือตายได้คุณผู้ชมพอตายแล้วก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับผมดูนะฮะไอ้บล็อกตรงนี้เนี่ยมันจะกระพริบจากนี้มาตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนี้นะครับผมเราต้องนับจังหวะในใจฮะเดี๋ยวดูผมนะคุณผู้ชมนะเปิด shift lock มา แล้วก็โดด เอาว่าบล็อกอยู่เฉยๆยังกระโดดไม่ตรงนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้แค่ warm รอบนี้เอาจริง นี่โอเคพอมาบล็อกสีเขียวได้ก็จะไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ให้รอบล็อกสีฟ้ามาหาเราก่อนนะคุณผู้ชมแบบนี้แล้วก็กระโดดไปนะฮะแล้วก็กระโดดมาโอเค ตรงนี้ก็กระโดดไต่ไปได้เลยนะครับ พอเรากระโดดไต่ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้รอบล็อกสีชมพูมัน warp จากตรงนี้นะคุณผู้ชมพอมันมาสุดตรงนี้มันจะ warp มาตรงนี้นะครับพอมันไปสุดปุ๊บเราค่อยกระโดดนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวดูผมนะ ดูนะครับกระโดดปุ๊บปุ๊บไปปุ๊บตกเอาใหม่ ไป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  จังหวะมันต้องประมาณนี้นะครับผมพอเรามาตรงนี้ใช่ป่ะโอเคตรงไปเลยฮะตรงไปชนกำแพงนะครับแล้วก็จะ warp มาอีกที่หนึ่งแล้วเราก็จะเจอเจ้า glitch marker คอมเมนต์ถัดมานะครับผมเพิ่งรู้ว่าเรารักเขาแต่เขาไม่รักเรา ครับ ขอบคุณครับ คอมเมนต์ถัดมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ Oil Marker มันหายังไงครับจากประยุทธ์โอเคครับผมสำหรับเจ้า Oil Marker นะครับทุกคนก่อนอื่นเลยก็ให้เราไปที่โรงงานก่อนนะครับจากนั้นก็วาร์ปไปที่ดาวอังคารทุกคนยังจำวิธีวาร์ปอยู่ใช่ไหมถ้าจำไม่ได้ดูนะครับเข้าไปด้านในโรงงานแบบนี้ครับผมตามทางไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีทางลงเราก็กระโดดลงไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมลงลงปึ๊บแบบนี้มาจากนั้นก็มาที่จรวดตรงนี้ไปชนจรวดปุ๊บเขาก็จะวาร์ปมาอีกที่หนึ่งนะครับวาร์ปมาที่ดาวอังคารนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะเจ้า Oil Marker นะครับมันจะอยู่ด้านบนปลายจรวดตรงนี้ทุกคนครับวิธีการขึ้นนะครับผมให้เราเปิด shift lock แบบนี้นะครับจากนั้นก็กระโดดมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะอึ๊บแบบนี้ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆกระโดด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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง ถึงแล้วเอา shift lock ออกแล้วเราก็จะเจอ oil marker มันมาแอบอยู่ด้านในผมบอกเลยว่าเนียนมากๆเลยครับผมนะเพราะปกติเวลาเราวาร์ปมาเนี่ยเราจะสนใจแค่จรวดกับด้านล่างนะครับเพราะว่ามันเข้าไม่ได้ไงใครจะไปคิดว่ามันจะไปอยู่ด้านบนใช่ไหมคอมเมนต์ถัดไปครับผมอยากให้พี่สอนกระโดดตรงที่จะไปตุ่มก้อนเมฆบนกล่องหลังคาบ้านนะครับพวกผมยังกระโดดตรงนั้นไม่ค่อยเก่งเลยช่วยสอนแบบละเอียดให้ดูหน่อยครับจากอภิญญาบุญส่งนะครับผมได้เลยครับจัดไปครับผมสำหรับเทคนิคการกระโดดน่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหม บนกล่องหลังคาบ้านเป็นตุ่มก็น่าจะตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะสำหรับวิธีการที่เราจะขึ้นไปบนหลังคาบ้านมีอยู่2วิธีด้วยกันครับผม1ครับคือทางตรงนะครับตรงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะเข้าไปข้างในปล่องไฟครับผมก็จะวาร์ปอีกที่หนึ่งครับจากนั้นมายืนบนแท่นสีน้ำตาลตรงนี้กดกระโดดอีกหนึ่งครั้งครับผมก็จะวาร์ปขึ้นมาบนหลังคาบ้านครับผมกับ2วิธีที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดนั่นก็คือทางอ้อมครับผมมาตรงหน้าต่างตรงนี้ครับผมจากนั้นกระโดดขึ้นไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเทคนิคการกระโดดตรงนี้อาจจะยากหน่อยสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับนะโอเค วิธีการกระโดดนะครับให้เราเปิด shift lock นะครับผมแบบนี้นะครับจากนั้นกดกระโดดถอยหลังและก็กดเดินหน้าแบบรวดเร็วนะครับนะเราก็จะสามารถขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะฮะถ้าเราดูบล็อกดีๆเนี่ยเห็นไหมครับบล็อกมันจะเสมอกันหมดเลยนะครับถ้าเรากระโดดกระโดดรัวๆแบบเนี้ยไม่มีทางขึ้นไปด้านบนได้แน่นอนนะครับเพราะว่าหัวเราจะติดนะครับให้กด shift lock นะครับผมกดกระโดดถอยหลังแล้วก็กดเดินหน้าคือมันต้องกดต่อเนื่องแบบรวดเร็วมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมอธิบายไปทุกคนจะเข้าใจไหมฮะคือมันต้องมาลองทำด้วยตัวเองนะฮะผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันครับกว่าจะขึ้นไปบนก้อนเมฆได้นะครับผมเดี๋ยวดูนะกดกระโดดถอยหลังเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะกระโดดถอยหลังเดินหน้า กระโดดถอยหลังเดินหน้ากระโดดถอยหลังเดินหน้ากระโดดถอยหลังเดินหน้าแบบนี้ครับผมให้เราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมฮะอาจจะมีตกบ้างเป็นบางครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็กระโดดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่สำคัญเลยอย่าลืมเปิด shift lock ด้วยนะครับ คอมเมนต์ถัดไปครับผมครบแล้วอย่าเลิกนะพี่โอเคครับผมตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับส่วนใครที่ครบแล้วก็อย่าเลิกนะครับคอมเมนต์ถัดมานะครับผมยังไม่ได้ปากกา3ตัวต่อกันครับจากติ่งและพี่แข็งนะครับผม3ตัวต่อกันเหรอ ด้ามไหนวะน่าจะหมายถึง marker stack หรือเปล่าฮะ ด้ามนี้หรือเปล่า1 2 3 4อันนี้มัน4ตัวต่อกันน่ะแต่ผมว่าน่าจะใช่นะน่าจะด้ามนี้ใช่ไหมโอเค marker stack นะครับก่อนอื่นเลยให้เรา warp มาที่จุดเกิดก่อนนะครับผมจากนั้นมาที่ข้างถ้ำตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะรับ quest ได้อีกหรือเปล่าเพราะว่าผมได้ทำการเก็บไปแล้วไง โอเคพอเรามาใกล้ๆ marker ตรงนี้เนี่ยครับมันจะมี quest อยู่นะครับผมให้เรากดคุยกับเขานะครับแล้วก็เลือกอันแรกนะครับผม What's wrong หรือว่าเป็นอะไรเนี่ยนะครับผมนะทีนี้เราก็กดชัวร์นะครับผมนะโอเคน่าจะได้น่าจะได้เขาจะให้เราไปหาเพื่อนของเขา3ด้ามนะครับผมนะก็ให้คุณผู้ชมตามผมมาได้เลยนะครับก่อนอื่นเราต้องไปที่บ้านสโนว์ก่อนนะครับผมนะอย่าลืมรับ quest ด้วยนะต้องรับ quest ก่อนนะครับ มาที่บ้านหิมะตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะโซนแคนดี้แลนด์นะครับผมจากนั้นเข้าไปข้างในบ้านนะครับผมนี่เราก็จะเจอเจ้า yellow marker นะครับอยู่ข้างเตาไฟตรงนี้คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมก็เดินไปชนได้เลยนะครับเป็นการเก็บแล้วนะครับผมนะถ้าเราเก็บแล้วเนี่ย marker ตรงนี้มันจะหายไปนะครับคุณผู้ชมทีนี้ไปเก็บกันต่อเลยนะครับผมด้ามต่อไปนะครับจะอยู่บริเวณหลังโรงงานครับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเดินตามทางไปเรื่อยๆเลยครับเราก็จะเจอเจ้า red marker นะครับผมกำลังนอนหลับอยู่ข้างหลังโรงงานตรงนี้นะทุกคนเราก็ไปเก็บได้เลยนะครับพอชนปุ๊บมันก็จะหายไปนะครับผมจากนั้นก็ให้เรามาที่ป่าข้างโรงงานนะครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้นะครับผมและก็เดินขึ้นบันไดตรงนี้ไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ อุ้ยผมลืมไปเลยครับว่า map เขามีการอัปเดตใหม่นี่หว่าเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนโมเดลเป็นเรื่องธรรมดานะฮะปกติเนี่ยคุณผู้ชม marker ด้ามสีเขียวตรงนี้มันจะอยู่ข้างหลังต้นไม้ต้นนี้นะครับแต่ว่าเขาย้ายมาตรงนี้แล้วอ่ะเราจะไปเก็บไงวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับผม ลองเดินไต่เถาวัลย์ไปเรื่อยๆตรงนี้ แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ครับผม โอเคมาตรงนี้น่าจะใกล้กว่านะน่าจะกระโดดถึงอยู่ฮะวิ่งไปแล้วก็กระโดดมา เก็บ ถูกด้ามด้วยนะครับถ้าเราเก็บครบทั้ง3ด้ามแล้วนะครับทุกคนครับก็ให้เรากลับไปหา NPC ที่เรารับ quest มาเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนฮะนี่ marker มันก็จะต่อตัวแบบนี้นะครับผมจากนั้นเราก็กระโดดเก็บได้เลยนะครับก็จะเป็นการเก็บ marker stack นั่นเองนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับผมพี่ครับผมอยากให้พี่หาปากกา Conbase ใหม่ได้ไหมครับมันอัปเดตผมหาไม่เจอเลยจาก Demon Lord จัดไปครับผมวิธีการที่เราจะเก็บเจ้า Conbase marker นะครับก่อนอื่นเลยเราต้องกดที่ marker ก่อนนะครับผมนะนี่เลื่อนลงมาสุดเลยนะครับเราจะเห็นเจ้า Conbase marker ตรงนี้กดเข้าไปนะครับผมและก็กดที่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นการ warp ไปอีก map หนึ่งนั่นเองนะครับเป็น map ที่เราจะไปเก็บเจ้า Conbase marker นะครับ อย่าว่าแต่น้องงงเลยครับผมพี่ก็งงครับคุณผู้ชม <laughs> อัปเดตใหม่เล่นซะอลังการงานสร้าง map เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเพราะฉะนั้น quest มันก็อาจจะต้องทำใหม่นะครับผมตรงนี้ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับหรือว่าคุณผู้ชมคนไหนรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ description นะครับหรือว่าถ้าผมหาข้อมูลได้แล้วเนี่ยจะมาทำคลิปบอกต่อให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับขอติดค้างไว้ก่อนนะครับสำหรับคอมเมนต์ Demon Lord นะครับเอาละครับผมสำหรับ Find the Marker ใน part นี้ครับของงงไปก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน part หน้ากันละกันนะครับส่วนคุณผู้ชมคนไหนที่รู้วิธีการเก็บเจ้า Combat Marker ในการอัปเดตใหม่นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ description นะครับผมนะจะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆต่อไปนะครับเอาละครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ bye.